ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับช่วง Talk Talk พูดกันในบ้านแตก อยู่กับคุณนามิดะ ดีกรีอันดับสอง วี จี Card Shop นะครับผมตอนนี้น้องนามิดะอยู่กับเรา
ผม
ครับผม วันนี้จะมาพูดอะไรกันครับนามิดะครับ
อ่ามาพูดเรื่อง S S S ศูนย์สองขีดหนึ่ง
S S S ศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่านะ เหมือนรู้ก่อนเข้าแล้วกันนะ รู้ก่อนเข้าจะได้รู้ว่ามีอะไรแล้วก็ควรจะเก็บเท่าไหร่
ใช่
เดี๋ยวค่อยพูดกันท้ายคลิปนะครับ โอเคสำหรับกล่องนี้นะ มันมีอะไรดีครับ คุณนามิดะ
อ่ามีอะไรดีอ่ะ <laughs> อย่าอย่าให้ผมอธิบายต้องอ่านการ์ดก่อนมันก็แล้วแต่คน
<laughs> โอเค โอเค
เออ
ก็พูดคร่าวๆกล่องนี้ก็เป็นชุดเสริมของกาแกนทัวดากอนนั่นเองนะ อ่ะเสริมกาก้ามานะครับนะสำหรับคนที่เสริมกาก้าทุกชุดอยู่แล้วก็เสริมเข้าไปอีกนะเปลืองกันเข้าไปอีกจังหวะนี้นะ ดูที่ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะไปดู list ก่อนนะนี่ก็จะมีตามนี้เลย ในเรื่องมันเป็นเนื่องจากเป็นชุด เอส เอส เนี่ย มันทำให้ชุดนี้มันสามารถพร้อมเล่นได้เลยไหมครับ คุณนามิดะ
ใช่ครับมันเริ่มมันพร้อมเล่นเลยพี่ซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้เลย
ใช่ใช่นะ คือกล่องเดียวเล่นได้เลยนะ แต่ว่าตัวสำคัญบางคันอาจจะมีแค่สองใบหรืออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นใบไหนนะครับ โอเค มาไปลุยกันเลยนะ อ่ะ อันนี้อะไรวะ สุ่มหลังกล่อง โอ้ มีสุ่มหลังกล่องด้วยนะครับ นะ โอ้ ไม่ให้สุ่มหลังกล่องมาด้วย
ใช่ครับ
มีกาแกนทัวดากอนนะ โอ้โห ยินดีด้วยนะ เสียงคำรามสถานสวรรค์กาแกนทัวดราก้อน กาแกนทัวดราก้อน Return Mode ว้าว แล้วก็ชินกาแกนทัวนะ
ใช่
ไม่ตาย โอเค
ขอบทองครับ
ขอบทองใช่ไหม ขอบชีสใช่ไหมอ่า
อืมมันมันขอบทองแบบไอ้นั้นอ่ะอ่าอะไรนะกาก้าอาตัวละคร
เอาโอเค มา มาดูกันเลยดีกว่า มา อันแรกเป็นกาแกนทัวดราก้อนเทมเพลสโหมดนะครับ มีคอคอสอ่าเดี๋ยวก่อนตีหมื่นกันห้าพันสองคิไซส์สองนะ คอคอสกันได้โซหนึ่งใช่ไหม จาก drop ต้องมีการได้ drop ก่อนถูกไหมแบบนี้
ใช่ครับต้องมีอยากตอบก่อน
อ่าหนึ่งใบแล้วก็จ่ายสองเคจ่ายแพงเอาเรื่องนะฮะ อ่า มี skill ว่าไงครับใบนี้
เมื่อเข้าสู่สนามด้วยความสามารถ จี โอ ครับจนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับหนึ่ง critical ใน turn นี้ถ้าการ์ดของเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าการ์ดนี้เพิ่มอีกหนึ่งคีครับ
สามครั้งหรือมากก็อ๋อเฮ้ย มันตี triple attack นี่ เออ
ใช่มี penetrate
อ๋อ หมายถึงว่าเราอาจจะต้องเอาตัวอื่นตีไปก่อนใช่ไหม เพราะว่ามัน อ๋อ การ์ดใบนี้ได้รับหนึ่งคีใน turn นี้ถ้าการ์ดของเราโจมตี
การ์ดเรา
เออ คือเงื่อนไขแรกคือมันต้องมาจาก จี โอ ใช่ไหม เงื่อนไขที่สองคือถ้า
ใช่
เราเอา item หรือมอนข้างเราตีแห่ไปสักสองสามครั้งแล้วไอเนี้ยก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งคลิก
ใช่
โอ้ มันเล่นอย่างนี้นี่เอง ก็ถือว่าโอเคนะ ไปลองดูแล้วกันว่า กาก้านี่มันมีหลายร่างนะ ต้องคำนวณดูให้ดีนะ ถัดมาเลย
ครับ
แกนทูดากอน โอ้ย อันนี้สวยอะนะ
ใช่
อันนี้อย่างสวยเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวตัวหลักเลยใช่ไหมคุณนามิดะ
ใช่ครับตัวหลักเลย
ใช่นะ เป็นตัวนี้ใส่ได้ทุก world นะ ใช่ไหม ตัวนี้ใส่ได้ทุก flag
ใช่ใส่ที่ทุกโวครับเป็นดากอส
เยี่ยม generic กาก้า นั่นเองนะครับ
กากา
ใบถัดไป generic กาก้าอีกแล้วเหรอ แต่วุมันก็ดีนะ ตัวนี้มันเหมือนตัวเริ่มให้อีกตัวนี้นะได้มี soul ใจเกตได้ soul นะ เสียงคำรามสถานสวรรค์กาแกนทัวดราก้อนนะ หน้าหกหลังห้าสองคลิก มีคอคอสบ้างไงบ้างครับ ก็จ่าย gauge ได้
อ๋อคอ
soul แล้วก็มี skill ว่าไงเอ่ย
เมื่อโจมตีถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นบนสนามครับจั่วแล้วก็มีดีโวเมื่อจบการต่อสู้ก็คอดากอสทับโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สและมีมูฟโซกาดเก่งมาก
โอ้ เผอิญว่ามันดีตรงที่มันได้จั่ว แต่มันเอา double attack ออกถูกไหม
ใช่แล้วมีมูฟด้วย
ปกติเราบางทีเราก็ตีถ้าเราไม่อยากแบบวัดดวงอะนะ เราก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เออ ไปต่อครับ กาแกนทวนดราก้อน return mode เนี่ย ตัวนี้ก็มีหลังกล่องนี่ใช่ไหมอ่า
กล่องเป็นขอบชีส
อ่ะจ่ายสอง gauge แล้วก็นำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul นะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ทิ้งใบบนสุดจากกองการ์ดเราสามใบนำเผ่ามังกรเทพอ่านำเผ่ามังกรเทพจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบอ่ะก็คือนำ
นำมอนเตอร์
monster นะ เออ ก็เอา monster เผ่ามังกรเทพไม่เกินหนึ่งใบฮะ
อืม
จากนั้นถ้าเข้าสู่ด้วยจีโวเริ่มการ์ดจากในนั้นอีกหนึ่งใบ
นำการ์ดจาก
ก็คือในช่วงที่เปิดสามก็ได้สองนะมาจาก จี โว ว้าว ก็เป็นตัวฟาร์มที่ดี
อ่า
แต่ยุคนี้กาก้านะ มันมันก็บุกอะนะ คุณนามิดะใช่ไหมมันบุกค่อนข้างแรงอะ
นะ
อืม
มันแรงแล้วเนี่ยถ้าเอานี้มาช่วยฟาร์มก็แรงเข้าไปอีก
นะ
หาของ
หน้าหกหลังหกนะสองคลินะ โอเค จัดมานะครับเป็นชูทูรุมกาดราก้อนนะ ไซส์สองห้าหนึ่งสองนะ
ชื่อ
จ่ายหนึ่ง gauge ได้ soul หนึ่งนะหนึ่งใบจากฮะนำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้เมื่อการ์ดนี้โจมตีถ้าเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือสูงกว่าจนจบ turn นี้การนี้ได้รับคีบวกหนึ่ง double โอ้โหก็ตัวตีธรรมดานะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะพอเล่นกาก้าเนี่ยมันมีไซส์สองอยู่แล้ว
ไซส์สอง อืม
ใบนี้อาจจะแบบไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยพี่ใส่แค่กาก้า
จัดไป ถัดมาครับเกลกาดรา เมื่อการใบนี้โจมตีถ้าเราสวมใส่ item อยู่การจนจบ turn นี้การนี้ได้รับ double attack มันดีตรงที่มันตีเจ็ดพันอ่ะเออ
เออมันตีเยอะมากพี่ไซส์หนึ่ง
มันดีตรง มันตีเยอะ เราไม่แคร์ขารับอยู่แล้ว เราแค่ขาบอกว่ามันตีเคลียร์แบบลอสเวอร์ได้นะลอสบางตัวยืนเจ็ดพันอะไรเงี้ยแบบ def เจ็ดพันอ่ะ
อืม
อย่างไอตัวตี triple attack อ่ะที่ว่าตี triple attack จั่วไอตัวนั้นอ่ะเออมัน def มันมัน def เจ็ดพันไอตัวนี้ก็เคลียร์ได้นะเออ
อ่ะใช่ใช่ ใช่
ไปต่อเฮ้ยนี่คือไทยากิสุดยอดการแคทมี skill ว่าไงครับคุณนามิดะ
อ่าเมื่อเราได้รับพลังชีวิตครับชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life แต่ถ้ามีดากอสด้วยเราจะได้จั่วใช้ได้ turn ละครั้ง
เฮ้ย เล่นกับกาแคทได้เลย <laughs> มันเราได้จัว
แต่มันต้องฮิวครับพี่
เมื่อเราได้รับพลังชีวิตอ๋อโอ้แต่มันก็ต้องฮิวอะนะมันก็ยากตรงที่มันต้องฮิว
อืมเราจะได้เกียรติฮิว
ค่อนข้างยากสำหรับกาก้านึกไม่ออกเท่าไหร่การ์ดฮิวมีไม่กี่ใบอะมุกจีโวก็มีฮิว
อ่าต้องต้องเล่นพี่ชุดนี้มันเล่นได้เหรอ
เออเล่นไงนั่นก็ได้นี่นะเล่นกับไออะไรนะเวทเวทใช่ไหมเวทที่ว่าเวท
อืม
เวทจ่ายสอง gauge จัวหนึ่งอะแล้วมันจะได้ life หนึ่งด้วยอันนี้ก็จะเกิดเทคถ้ามันมายืนก่อน
เออ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันอยู่ที่ว่าสถานการณ์อะนะ
อืมจั่วขึ้นไม่ขึ้นนั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องก็เป็นเรื่องของกาด็อกใต้แสงแดดกลางป่าว้าวชื่อโคตรเท่เมื่อคาเพียงโจมตีถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่น ได้สอง life นี่ไง
<laughs> คอมโบ
ได้เลยนะเจอแล้วนะในกล่องนี้นะครับแต่ว่า
คอมโบกาสามหาย
ใช่กาสามขานะสี่หนึ่งหนึ่งนะหน้าสี่หลังหนึ่งหนึ่งคลิกถัดมาครับกาเบิร์ดกาเบิร์ดผู้ทำทุกอย่างตามใจฉันโอ้โห เคาน์เตอร์แอกนะครับ ว่าไงครับเอ่ยตัวนี้
อ่าเคาน์เตอร์แอคเนาะถ้ามีดราก้อนบนสนามเราคอการ์ดนี้จากบนมือแบบเคาน์เตอร์ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้
แล้วก็เมื่อการถูกทำลาย นำใบบนสุดของการ์ด
ใช่อยู่
ได้ gauge ได้ life โอ้โหเฮ้ยเก่งดูดเป้า มันไม่ใช่ดูดเป้าหรอกโดดขวาง
ไม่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 โดน
ไม่ใช่ดูดเป้าหรอกแต่มันโดดขวางได้ไงอารมณ์แบบเพื่อนเพื่อนจะบาร์อิมแพคโดดก่อน
โดน ใช่ อืม สวย
<laughs> โอ้ยเฮ้ยเก่งนะเก่งนะเนี่ย
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อาจจะใส่ไป
กาจอกเทศ
ตรงตัวพี่ตรงตัวตรงตัวดี
<laughs> กาจอกเทศนะ <laughs> โอเคมันว่ายังไงครับตัวนี้เออไซส์ศูนย์
เอ่อเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดใบนี้เนาะสามารถนำการ์ดใบนี้ลง drop และ heal สอง life
นี่ไงการเพิ่ม life อีกใบ
ใส่ศูนย์ด้วยใส่ศูนย์ด้วยเพิ่ม wave เพิ่ม wave พอกลางแล้วดี
ใช่ การันอัพนะเลือกอย่างหนึ่ง
อืม
นำใบบนสุดจากของการ์ดเราก็ดึงได้สอง
แล้ว
gauge นะแล้วก็นำอ่าดาก็จาก drop นำเผ่ามังกรเทพอะจาก drop หนึ่งใบขึ้นมือแล้วได้ life หนึ่งว่ะ
ไหลหยิบของ
สายฮิว life มา
ดีดีอยู่
อืมเก่งเก่งเก่ง ถัดมาเลย
ไม่แย่
กาไฮไฮวิง นะได้รับเพลงคิดเท่ากับเผ่ามังกรเทพบนสนามเรา ถ้ามีดากอนบนสนามเราได้จั่วหนึ่ง ก็โอเค
เอ่อคือ ฮิวตามมอนเนาะ
เออคิวตามมอนแล้วก็จั่วหนึ่งทีหลัง
บอก ใช่
ถัดมากาเชเกนนะได้ได้ใน turn นี้ถ้าสั่งการโจมตีสามครั้งหรือมากกว่า ถ้าใน turn นี้เราสั่งการโจมตี link attack นับเป็นหนึ่งนะเคาน์เตอร์ได้สองหน่วยเอ้ยสองหน่วยสองจั่วโอ้โหเก่งนะเนี่ย
อีก ใช้ใช้ได้ทุกสายของดราก้อนเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ไปต่อต่อดราก้อนชิลโล่แห่งเทพยุทธว้าวสุดยอด
มี ของดี
มันก็เป็นโล่ที่ต้องติดชื่อเผ่าอยู่ดีนะยกเลิกการโจมตีนะจากนั้นถ้าเรามีดราก้อนสนามนำได้สอง gauge ได้สอง life โอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยนี่
ใช่
เอส เอส นะ
ดีกว่าโลกฟ้าซีพีอีก
ใช่ใช่ใช่นี่ เอส เอส นะแล้วก็ โล่แล้วก็ชิลโล่มังกรเขียวคงไม่อ่านนะ
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
ถัดมาดาบคู่มังกรเทพกาแอนเทมนะครับ skill ว่าไงครับ
อ่าจ่ายหนึ่ง gauge เนาะมี power หกพันหนึ่งคีเมื่อเราได้รับพลังชีวิตจนจบ turn นี้การนี้ได้สองคีกับ double attack
เฮ้ย เก่งอ่ะ
turn turn ละครั้ง
เอาเรื่องนะแต่ได้รับพลังชีวิตนี่อะไรเนี่ย ดาบมังกรเทพกาคัตลาสนะ หน้าห้าสองคลิกจ่าย gauge หนึ่งเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี stand เผ่ามังกรเทพไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าบนสนามของเราหนึ่งใบ เราจะใช้ใช้ความสามารถนี้ turn ละครั้งนะวะไซส์หนึ่งต่ำกว่า อืม
อ่า stand การ์ด็อกไงเราก็ตีเพิ่มสอง life อีก
อืม แล้วก็มาด้วยชินกับแอนทัวนะ เหมือนเดิมนะสอง gauge ยิงห้าหน่วย
อันนี้ให้ใบเดียวพี่โออาร์เต็มด้วยนะ
ว้าว สวยนะ สวยสวย
อาร์เต็ม
นี่เฮ้ย อีกใบกาก้าเบลดบลัสนะไล่ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยต่ำกว่าการ์ดโจมตีสามครั้งมากกว่า อ่า และมีดราก้อนบนสนามของเราจะสอง gauge ยิงห้าเฮ้ย เหมือนกันเลย อ๋อ แต่คนละเงื่อนไขกัน
ใช่คือพี่เขาเขามีกลางเราก็ไล่ได้
เออ ใช่เอ้ยใช้ได้นะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องอยู่
แล้วก็เป็น flag นะ สวยงามมากๆเลยนะ ก็สำหรับชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ก็โดยรวมแล้วถามว่าเก่งไหม ก็เก่งตามของใหม่อะไรนะ มีบางใบที่เก่งแบบดูแบบว่าน่าสนใจเลยนะ
อืม
แต่เหมือนบางใบก็อาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะสามารถจัดเข้า deck ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะสำหรับคนเล่นดราก้อน เพราะดราก้อนนี่มีเสริมทุกชุดอะถูกไหมคุณนามิดะแต่แต่ว่า
อ่าใช่ใช่ ดู
มันก็ต้องเลือกใส่ปัญหาที่เจอหลักๆของคนเล่นกาก้าสายดราก้อนก็คือ จะทำยังไงกับตัว จี อี โอ ทั้งหลายแหล่ ตัวร่างร่างเปลี่ยนอะมีตัวเดียวใช่ไหมตอนนี้ถ้าอันนี้มาก็จะเป็นสองแบบถูกไหมมีแบบจัวกับแบบเบิ้ลแต่ปัญหาถัดมาคือว่าไอตัว
ใช่
จี โอ ที่เราจะเปลี่ยนจะเป็นตัวไหนบาร์โหมดสวิตโหมดตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเต็มไปหมดตอนนี้บานเลยนะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดยังไงให้สมดุลนะ
ใช่
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่แต่ละคนชอบนะ อืม ก็ประมาณนี้หลังกล่องก็ประมาณนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยหาภาพมาแปะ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 ให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ในชุดของ เอส เอส ขีดหนึ่งใช่ไหม เอส เอส ศูนย์สองขีดหนึ่งที่จะเข้าอีกสักช่วงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะ ประมาณนี้นะ ก็
อืม
แค่นี้แล้วกันนะสำหรับชุดนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เอ เค ต่อด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ